เพราะอย่างยุ้ยเองเนี่ยตอนในหลวงรัชกาลที่เก้าสวรรคตเนี่ยมีโอกาสได้ได้ไปร่วมเฝ้าตรงหน้าวัดพระแก้วตอนที่ขบวนท่านเข้าไปที่วัด
ค่ะ
ทีเนี้ยพอครั้งนี้เนี่ยยุ้ยติดภารกิจสิ่งที่ทำได้เนี่ยก็คือเปิด
อืม อา
สตรีมมิ่งแล้วก็ใส่หูฟังอยู่ในงานแล้วก็ดูออนไลน์ไปด้วยเพราะรู้สึกว่าไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนแต่ถ้าใจเราอยู่ตรงนั้นน่ะเราก็
ดูออนไลน์ อืม อืม
จะไปถึง ก็ยังรู้สึกว่าอย่างอย่างที่บ้านยุ้ยเองเนี่ยเราก็จะ คุยกันตั้งแต่วันนั้นเลยชัดเจนว่าเราก็จะจะใส่ชุดดำกัน
อือฮึ
ตลอดหนึ่งปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ ก็ตั้งใจกันไว้อยู่แล้ว
ใช่เพราะที่บ้านรับใช้ใกล้ชิดมาก
อืม พี่ยุ้ยขาเล่าถึงความประทับใจนิดนึงค่ะว่าครั้งหนึ่งเห็นบอกว่าตั้งแต่เด็กๆเลยพี่ยุ้ยเคยมีโอกาสเข้าเฝ้าพระองค์ท่านทั้งสองพระองค์เลยเนาะตั้งแต่ในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วก็พระราชินี
ค่ะก็ตอนนั้นยุ้ยสี่ขวบ
อืม
มีโอกาสได้เข้าเฝ้าเอ่อทั้งเข้าเฝ้าแล้วก็ร้องเพลงถวายทั้งในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วก็ทั้งสมเด็จพระนางเจ้าในสมัยนั้นนะคะ
อ่า อืม
ก็ต้องบอกว่าเป็น การขอเข้าเฝ้าส่วนพระองค์ของคุณตายุ้ยชื่อคุณแก้วขวัญวัชโรไทยซึ่งตอนนั้นนะคุณตาเป็นเลขาธิการพระราชวัง
ค่ะ
ก็เลยมีโอกาสได้เข้าเฝ้าแล้วด้วยความที่เราเป็นเด็กเนาะ
อืม
แล้วก็ทุกเช้าที่โรงเรียนจิตรลดา
ค่ะ
เราจะต้องร้องเพลงตอนเคารพธงชาติ
อืม
จะมีเพลงแบบร้องว่าแบบพระเจ้าอยู่หัวพระเจ้าอยู่หัวพระราชินีพระราชินีทรงสร้างความดีเพื่อประชาชน
ค่ะ อืม
พระองค์สละความสุขส่วนตนเด็กๆทุกคนน้อมเกล้าสดุดี
อ่า
พอเราร้องอย่างอยู่ทุกวัน
ค่ะ
อยู่ดีวันหนึ่งเราก็เข้าเฝ้าแล้วก็ มีพระเจ้าอยู่หัวพระราชินีนั่งอยู่ตรงหน้า
เออ
ด้วยความที่ตอนนั้นยุ้ยก็จำไม่ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทุกคนก็เลยเหมือนกับบอกว่าให้เราอะเดินเข้าไป
ค่ะ
ที่หน้าพระพักตร์พระองค์ท่าน
อืม
แล้วก็ร้องเพลงแล้วก็ทำท่าถวาย
อ๋อ
ใช่ก็ตอนนั้นก็ยุ้ยก็เป็นเด็กคนเดียวที่ได้เข้าเฝ้าอะไรเงี้ยก็เป็นความทรงจำที่นึกถึงกี่ครั้งก็ก็มีแต่ความสุขใจ
ค่ะ เออ อันนั้นเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวในชีวิตเลยไหมคะพี่ยุ้ย
จริงๆเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่ได้ร้องเพลงถวายแต่ว่านอกจากนั้นเนี่ยยุ้ยก็มีโอกาสได้ต้องบอกว่าเข้าเฝ้าอยู่เรื่อยๆ
อืม ค่ะ
เพราะว่าเหมือนกับพอคุณตาแบบมีวันเกิดก็จะมีขอเข้าเฝ้าส่วนพระองค์อะค่ะ
อืม อ๋อ แสดงว่าพี่ยุ้ยก็มีโอกาสได้เข้าเฝ้าอยู่หลายครั้ง
ใช่
คือเรียกว่าเห็นพระองค์ทรงงานอะไรอะไรเป็นต้นแบบสำหรับเราบ้างคะสำหรับสมเด็จพระพันปีหลวงอะค่ะ
จริงๆแล้วทั้งในหลวงรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระพันปีหลวงเนี่ยยุ้ยว่าในเรื่องของการทำความดีแล้วก็การทำประโยชน์เพื่อกับสังคมและส่วนรวม
อืม ค่ะ
อันเนี้ยยุ้ยว่าทั้งสองพระองค์มีมีพระราโชวาทที่ที่ที่เหมือนกันแล้วก็เป็นสิ่งที่ยึดถือมาตลอด
ค่ะ อืม พี่ยุ้ยมียึดอะไรเป็นต้นแบบบ้างไหมคะที่เรานำมาใช้ในการทำงานใช้ชีวิตของเรา
จริงๆแล้วยุ้ยว่าจะมีจะมีพระราโชวาทของพระพันปีหลวงอยู่อยู่ บทหนึ่งที่บอกว่าให้เรารู้จักหน้าที่ของตัวเอง
ค่ะ อืม
ใช่ตอนนั้นยุ้ยมีโอกาสได้ไปอ่านเจอแล้วก็บอกว่าเหมือนเป็นเป็นท่านพระราชทานแก่ข้าราชการ
ค่ะ
ท่านบอกว่าเรามีหน้าที่อะไรก็ให้เราตั้งใจทำหน้าที่ของเรา
อืม
แล้วก็ให้ทำประโยชน์ให้กับคนส่วนรวมให้กับประเทศชาติให้กับแผ่นดินเป็นหลัก
ค่ะ อืม
ยุ้ยว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่เรายึดถือและปฏิบัติตาม
อืม ค่ะ เรียกว่า ว่าเขาเรียกว่าพระราชวัตรของพระองค์แต่แต่ละอย่างเนี่ยเวลาพระองค์ตรัสอะไรออกมาเรารู้สึกว่าแบบมันสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตได้หมดเลย
ใช่ค่ะ
เออพี่ยุ้ยกับการเขาเรียกว่าเสด็จสู่สวรรคตครั้งนี้เนาะของพระองค์ท่านพอช่วงที่พี่ยุ้ยทราบข่าวตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
คิดว่าใจหายนะ
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าแบบมีโอกาสได้แบบไปอ่านบทความจนกระทั่งเจอข้อความหนึ่ง เขาบอกว่าเอ่อก่อนหน้านี้เรายังมีพ่อซึ่งดูแลพวกเราอยู่
อืม
พอวันที่เสียพ่อไปเนี่ยเรายังเหลือแม่อยู่ และพอวันเนี้ยพอแม่ไม่อยู่แล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันเหมือนเป็นการสิ้นสุดในรัชกาลสมัยรัชกาลที่เก้าโดยโดยโดยถาวร
อืม อืม
อันนี้ยุว่าเป็นสิ่งที่หลายๆคนถ้าได้อ่านคงจะรู้สึกใจหายเหมือนกัน
อืม
รวมถึงตัวเราด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ
เพราะอย่างยุ้ยเองเนี่ยตอนในหลวงรัชกาลที่เก้าสวรรคตเนี่ยมีโอกาสได้ได้ไปร่วมเฝ้าตรงหน้าวัดพระแก้วตอนที่ขบวนท่านเข้าไปที่วัด
ค่ะ
ทีเนี้ยพอครั้งนี้เนี่ยยุ้ยติดภารกิจสิ่งที่ทำได้เนี่ยก็คือเปิด
อืม อ่า
สตรีมมิ่งแล้วก็ใส่หูฟังอยู่ในงานแล้วก็ดูออนไลน์ไปด้วยเพราะรู้สึกว่าไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนแต่ถ้าใจเราอยู่ตรงนั้นน่ะเราก็จะไปถึง
ดูออนไลน์ อืม อืม อืม
ก็เป็นส่งใจไปแล้วก็ก็ยังรู้สึกว่าอย่างอย่างที่บ้านยุ้ยเองเนี่ยเราก็จะคุยกันตั้งแต่วันนั้นเลยชัดเจนว่าเราก็จะจะใส่ชุดดำกัน
อืม
ตลอดหนึ่งปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออก็ตั้งใจกันไว้อยู่แล้ว
ใช่เพราะที่บ้านรับใช้ใกล้ชิดมาก
อืมจริงๆบ้านพี่ยุ้ยครอบครัวพี่ยุ้ยค่อนข้างใกล้ชิดเลยกับการ
ใช่ เขาเป็นใกล้ชิดมากในการรับใช้ในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในสมัยรัชกาลที่เก้าค่ะ
รับใช้พระองค์ท่าน อืม ค่ะเออจริงๆครอบครัวเขาแสดงว่าพอใกล้ชิดแล้วมันจะยิ่งรู้สึกมากกว่าคนทั่วไป
จริงๆแล้วยิ่งใกล้ชิดยิ่งทำให้เราได้รับการหล่อหลอม
อืม
ให้เราเป็นคนดีเลือกที่จะเป็นคนดีและทำประโยชน์ให้กับคนส่วนรวมดังนั้นถ้าถามว่าวันนี้ในสิ่งที่ยุ้ยทำอะไรได้ยุ้ยว่าน่าจะเป็นเรื่องของการทำประโยชน์การช่วยเหลือคน
อืม
แล้วก็เรื่องของการช่วยเหลือคนที่เขามีโอกาสน้อยกว่าเรา
อืมอะไรที่เราหยิบยื่นได้เราก็อยากหยิบยื่น
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือได้รับการปลูกฝังมาเลย
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ